นิทานพื้นบ้านภาคอีสาน เรื่องกำพร้าผีน้อย ที่เมืองแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำพร้าพ่อและแม่ ได้เที่ยวขอทานเขากินจนโตเป็นหนุ่มแล้ว จึงออกจากเมืองมาทำนาเฮ็ดไร่ ณ ที่แห่งหนึ่ง เมื่อข้าวพืชงอกงามขึ้น ได้มีสัตว์ต่างต่างมากิน แม่สิไล่อย่างไรก็บ่ไหว เอาอะไรมาทำเครื่องดักก็ยังขาดหมด จึงไปขอเอาสายไหมจากย่าจำสวน คนสวนของพระราชา มาเทมจึงจับได้ช้าง ช้างเมื่อถูกจับได้กลัวตาย จึงร้องขอชีวิตและบอกว่าสิให้ของวิเศษถอดงาข้างหนึ่งให้ ท้าวกำพร้าผีน้อย จึงปล่อยไปแล้วเอางาช้างมาไว้ที่บ้าน ต่อมาท้าวกำพร้าดักได้เสือ เสือก็ยอมเป็นลูกน้อง โดยบอกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนสิมาช่วย ต่อมาจับได้อีเห็น อีเห็นก็ยอมเป็นลูกน้องเช่นเดียวกันกับเสือ ต่อมาจับพญาหงส์นกอินทรี พญาหงส์ก็ยอมเป็นลูกน้องและโตสุดท้ายจับได้คือผีน้อยที่มาขโมยกินปลาที่ไซน้อยก็ยอมเป็นลูกน้อง ขณะที่ท้าวกำพร้าได้เอางาช้างมาไว้ที่บ้าน ในงาช้างนั้นได้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสีดอาศัยอยู่ นางได้ออกมาทำอาหารไว้รอท้าวกำพร้า ต่อมาท้าวกำพร้าจับนางได้จึงทุบงาช้างนั้น เพื่อสิบ่ให้นางหลบเข้าไปอยู่อีก นางจึงอยู่กินเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่นั้นมา ความสวยงามของสีดา ได้ยินไปถึงพระราชา เมื่อพระราชาเห็นแล้วก็รักใคร่ จึงจะยึดเอาแต่ก็กลัวคนสิติเตียน จึงท้าท้าวกำพร้าพนันขันแข่งต่างๆ โดยถ้าท้าวกำพร้าแพ้สิยึดนางสีดามา ถ้าพระองค์แพ้สิยอมยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง พอทุกอย่างปกติแล้ว ท้าวกำพร้าจึงหลอกว่าขอดูไอ้ที่ฮ้องเอาวิญญาณคนได้ไหม บางลั่วจึงแลบลิ้นออกมาให้ดู ท้าวกำพร้าจึงตัดลิ้นบางลั่วนั้นเสีย เพราะกลัวมันสิร้องเอาวิญญาณไปอีก บางลั่วจึงร้องบ่ชัดตั้งแต่นั้นมา ส่วนท้าวกำพร้ากับนางสีดาได้ปกครองเมืองแทนพระราชาที่ตายนั้นเสียงนิทานนี้ก็เป็นเสียงอัดโดย เอ ไอ ครับ ก็อาจสิมีสำเนียงแปลกไปบ้างครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามช่องแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ